ขอเจริญพรไปยังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงวันกันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องประวัติพุทธสาวกพุทธสาวิกานะที่ท่านได้ทำบุญให้ทานกันอย่างมากมายเลยนะ โดยเฉพาะ นางวิสาขาซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังเรื่องของ นางที่ ได้ขอพร8ประการจากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยพร8ประการนั้น ก็ถือว่าเป็นการขอ อนุญาตในการทำดี8อย่างนะ ไม่ได้ไปขอว่าให้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง อวยพรให้นางเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่โยม พรในที่นี้คือว่าการทำดีของเราเองนั่นแหละเป็นพรดังที่นางวิสาขาเนี่ย ได้ขออนุญาตทำดีอยู่8อย่าง เมื่อได้ทำดี8อย่างแล้ว ไอ้ความดีนั่นแหละก็จะเป็นพร ที่จะมาอำนวยอวยชัยหรือว่า อำนวยอวยพรให้ ผู้กระทำ ผู้เป็นเจ้าของพรเนี่ยได้รับความสุขความเจริญโยม ดังนั้นเมื่อโยมได้ฟัง พระสูตรนี้เรื่องของนางวิสาขาแล้วเนี่ย ก็ขอให้เราเข้าใจใหม่ว่าคำว่าพรได้แก่ การทำความดีให้กับตัวเอง เมื่อทำความดีให้กับตัวเองแล้ว คนอื่นเขาจะ อวยพรให้เราหรือไม่อวยพรก็ไม่เป็นประมาณไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะ ถ้าเราทำชั่วอยู่คนอื่นมาอวยพรให้เรามีความสุขความเจริญ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าความชั่วซึ่งเป็นกรรมของเรานั่นแหละ มันก็จะนำทุกข์ นำโทษนำวิบากกรรมต่างๆมาให้เรา นะคน อื่นที่เขาอวยพรก็ไม่มีค่าอะไรเพราะอะไรเพราะว่าตัวเราไม่มีพรคือคุณงามความดี แต่ถ้าเรามีพรคือทำคุณงามความดีให้กับตัวเองแล้ว คนอื่นก็อาจจะ สาปแช่งหรือว่า อยากจะให้เรา ตกทุกข์ได้ยากล่มจมโยมแต่ว่าเราได้ทำพร คือคุณงามความดีที่เราได้ทำแล้วเนี่ย มันก็จะป้องกันเราไม่ให้ ตกทุกข์ได้ยากไม่ให้ล่มจมไปตามคำสาปแช่งของคนอื่นหรือของศัตรูนะ ดังนั้นพรที่ดีที่สุดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือการทำความดีให้กับตัวเองซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังไปในวันก่อนนะ เอาละวันนี้โยมมาฟังอีกเรื่องหนึ่งนะประวัติของ อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัท ในสมัยก่อนที่ท่านทำทานกัน วันนี้อาตมาเลือกเอา เรื่องของพระเจ้าประเสนทิโกศลกับพระนางมาริกาเทวีนะซึ่งได้ร่วมกัน ในการบำเพ็ญทานคืออสทิสทานโยมอสทิสทานนี้ถือว่าเป็นทานที่มี ครั้งเดียวในพระพุทธเจ้าองค์ หนึ่งหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมี การ บริจาคทาน ยิ่งใหญ่อลังการ นะ ขนาดนี้ระดับนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งครั้งและก็ครั้งเดียวเท่านั้นไม่มี เรียกว่าไม่มีใครอื่นที่จะทำทานได้ยิ่งใหญ่ เท่ากับทานอย่างนี้อีกจึงเรียกว่าอสทิสทาน คือทานที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้โยม เรื่องของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะโยมนะ อยู่ในพระไตรปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทเล่มที่1ภาคที่2ตอนที่3โยม ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภอสทิสทานตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณเวกทะ ริยาเทวโลกังวะชันติเป็นต้น พระราชาถวายทานแข่งกับราษฎร ความพิสดารสมัยหนึ่งพระศาสดาเสด็จจาริกไปแล้วมีภิกษุ ประมาณ500เป็นบริวาร เสด็จเข้าไป ในพระเชตวัน พระราชาเสด็จไปวิหารทูลนิมนต์พระศาสดา ในวันรุ่งขึ้นทรงตรัสเตรียมอาคันตุกะทานแล้วจึงตรัสเรียกชาวพระนครว่า จงดูทานของเรา อยากให้ไปสกนิกรนะมาดูการให้ทานของเราว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนโยม ชาวพระนครมาเห็นทานของ พระราชาแล้วในวันรุ่งขึ้น ทูลนิมนต์พระศาสดา ตระ เตรียมทานแล้วส่งข่าวไปกราบทูลแด่พระราชาว่าขอพระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพจงทอดพระเนตรทานของพวกข้าพระองค์ พระราชาเสด็จไปทอดพระเนตรทานของชาวพระนครเหล่านั้นแล้วทรงดำริว่า ทานอันยิ่งกว่าทานของเราอันชนเหล่านี้ทำแล้วเราจักทำทานอีก เรียกว่าชาวพระนคร กับพระราชาเนี่ยทำทานแข่งกันโยมว่าทานของใครจะยิ่งใหญ่กว่ากันโยม นะ พระราชาไปดูทานของชาวพระนครรู้สึกยิ่งใหญ่มากโยมใหญ่โตมโหฬารมากกว่าทานของตัวเองที่ทำไปในวันก่อนนะ คิดว่า จะต้องทำทานให้ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกจึงรับสั่งให้ตระ เตรียมทานแล้ว แม้ในวันรุ่งขึ้น แม้ชาวพระนครเห็นทานนั้นแล้วในวันรุ่งขึ้นจึงตระ เตรียมทานแล้วด้วยประการฉนี้ ด้วยอาการอย่างนี้พระราชา ไม่ทรงอาจเพื่อให้ชาวพระนครแพ้ได้เลย ชาวพระนครก็ไม่อาจเพื่อให้พระราชาแพ้ได้โยม ผลัดกันนะ คนละวันคนละวันโยม ใครทำทีหลังก็รู้สึกจะยิ่งใหญ่กว่า คนที่ทำก่อนนะโยมนะ ต่อมาในวาระที่6ชาวพระนครเพิ่มขึ้น100 เท่า 1,000 เท่า ตระเตรียมทานโดยประการที่ใครๆไม่อาจจะพูดได้ว่า วัตถุชื่อนี้ไม่มีในทานของชาวพระนครเหล่านี้ พระราชาทอดพระเนตรทานเหล่านั้น แล้วทรงดำริว่าถ้าเราจักไม่อาจเพื่อทำทาน ให้ยิ่งกว่าทานของชาวพระนครเหล่านั้นไซ ประโยชน์อะไรของเราด้วยชีวิตเล่า ดังนี้แล้วได้บรรทมดำริ ถึงอุบายอยู่ เป็นพระราชาปกครองประชาชนนะแต่ทำทานสู้ประชาชนไม่ได้เนี่ย มันน่าอายนะ ถ้าเอาชนะประชาชนไม่ได้ก็ตายเสียยังจะดีกว่าพระราชามา ดำริโยม บรรทมดำริอยู่ว่าจะทำอย่างไรเนาะ ทานของเราจึงจะยิ่งใหญ่กว่าของพวกประสงค์นิกรนะ พระนางมาริกาทรงจัดแจงทานลำดับนั้นพระนางมาริกา เทวีเข้าไปเฝ้า เท้าเธอแล้วทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเจ้า เพราะเหตุไรพระองค์จึง เป็นผู้บรรทมอย่างนี้ พระราชาตรัสว่าเทวีบัดนี้เธอยังไม่ทราบหรือหม่อมฉันยังไม่ทราบพระเจ้าข้า ท้าวเธอตรัสบอกเนื้อความนั้น แก่พระนางแล้ว ลำดับนั้นพระนางมาริกากราบทูลท้าวเธอว่าข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์อย่าทรงดำริเลยพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน อันชาวพระนครทั้งหลายให้พ่ายแพ้อยู่ พระองค์เคยทอดพระเนตรหรือเคยสดับแล้วที่ไหน อันนี้พระนางก็ คล้ายๆ ปลอบอกปลอบใจพระราชานะว่ามีด้วยเหรอ ที่ว่าพระราชา ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินน่ะจะพ่ายแพ้ต่อชาวพระนครนะไม่เคยมีนะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนะ พระองค์เคยเห็นเคยได้ยินเคยทอดพระเนตรหรือเปล่า แล้วก็เรียกว่าปลอบใจ ให้กำลังใจว่าอย่างไรก็ต้องเอาชนะ ชาวพระนครจนได้แหละนะ หม่อมฉันจักจัดแจงทานแทนพระองค์แสดงว่าพระนางคงจะมีอุบายที่ดีนะ พระนางกราบทูลแด่ท้าวเธออย่างนี้เพราะความที่พระนางเป็นผู้ใคร่จะจัดแจงอสทิสทาน แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงรับสั่งให้ เขาทำมณฑปสำหรับนั่ง ภายในวงเวียน ทำวงเวียนล้อมรอบนะ เพื่อภิกษุประมาณ500รูป ด้วยไม้เรียบ ที่ทำด้วยไม้สาละและไม้ขานาง พวกภิกษุที่เหลือจักนั่งภายนอกวงเวียนเอา เป็นวงกลมในวงเวียนอย่างวงเวียนใหญ่นะ ขอจง รับสั่งให้ทำเศวตฉัตร500คัน ช้างประมาณ500เชือก จักถือเศวตฉัตรเหล่านั้น ยืนกั้นอยู่เบื้องบนแห่งภิกษุประมาณ500รูป โยม ช้างแต่ละเชือกยืนถือฉัตรกั้นให้ภิกษุหนึ่งรูปหนึ่งรูปนะ ขอจงรับสั่งให้ทำเรือสำเร็จ ด้วยทองคำ อันมีสีสุกสัก8 ลำ หรือ10 ลำเรือเหล่านั้นจักมีณท่ามกลางมณฑป เจ้าหญิงองค์อื่นๆจักนั่งบดของหอม อยู่ในระหว่าง ภิกษุ สองรูปสองรูป เจ้าหญิงองค์หนึ่งหนึ่ง เอาเจ้าหญิงมาด้วยนะโยมเนี่ย จักถือพัดยืนพัดภิกษุสองรูปสองรูป เจ้าหญิงที่เหลือ จักนำของหอมที่บดแล้วบดแล้วมาใส่ในเรือทองคำทั้งหลาย บรรดาเจ้าหญิงเหล่านั้น เจ้าหญิงบางพวก จักถือ กำดอกอุบลเขียว เคล้าของหอมที่ใส่ไว้ในเรือทองคำแล้ว จักให้ภิกษุรับเอาไออบ โยมนึกถึงภาพเอาเองก็แล้วกันนะโยมนะ เพราะเจ้าหญิงไม่มีแก่ชาวพระนครเลย เรียกว่า ชาวพระนครอาจจะมีช้างนะ อาจจะมีฉัตรนะแต่ว่าชาวพระนครนี้ไม่มีเจ้าหญิงแน่ๆเลย จะแพ้ชนะกันก็ ชนะตรงเจ้าหญิงนี่แหละโยมนะ พระราชามีเจ้าหญิง ที่สวยสดงดงามนะแต่ ประชากรประสงนิกรนั้นไม่มีเจ้าหญิงโยม ก็คงจะแพ้แน่ๆเลยอย่างนี้ เพราะเจ้าหญิงไม่มีแก่ชาวพระนครเลยทีเดียวเศวตฉัตรก็ไม่มีช้างก็ไม่มีอ้าวโยม คิดว่าไม่มีแต่เจ้าหญิงนะเศวตฉัตรก็ไม่มีด้วยช้างก็ไม่มีด้วยโยม ชาวพระนครจักพ่ายแพ้ด้วยเหตุเหล่านี้ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงรับสั่งให้ทำอย่างนี้เถิดพระราชาทรงรับว่าดีล่ะพระเทวี เรื่องอันงามเจ้าบอกแล้วจึงรับสั่งให้ทำ กิจทั้งสิ้น โดยทำนองที่พระนางกราบทูลแล้วทีเดียวก็ช้างเชือกหนึ่ง ยังไม่พอแก่ภิกษุรูปหนึ่งโอ้ภิกษุมี500รูป แต่ช้างนำออกมาเพียงแค่499โยม <laughs> ขาดไปเชือกหนึ่งนะ ลำดับนั้น พระราชาตรัส กับพระนางมาริกาว่านางผู้เจริญ ช้างเชือกหนึ่ง ยังไม่พอแก่ภิกษุรูปหนึ่งเราจักทำอย่างไร พระเทวีทูลว่าช้าง500เชือกไม่มีหรือพระเจ้าข้า พระราชาทรงตรัสว่ามีอยู่ เทวี แต่ช้างที่เหลือเป็นช้างดุร้ายช้างเหล่านั้น พอเห็นภิกษุทั้งหลายเข้า ย่อมเป็นสัตว์ดุร้าย เหมือนลมเวรัมพา ลมเวรัมพานี้พัด สิ่งที่อยู่ขวางหน้ามันโยมเรียกว่า แตกแหลกละเอียดเป็นจุนวิจุนเลยนะ เป็นกระแสลมที่แรงมากว่างั้นเถอะโยม ลมเวรัมพาเนี่ยแต่อยู่สูงมากนะ ทีนี้พระเทวีก็ทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพ หม่อมฉันทราบ ที่เป็นที่ยืนถือฉัตร ของลูกช้างซึ่งดุร้ายเชือกหนึ่งอ๋อ ไอ้ช้างที่เหลือ500ก็ มีแต่ช้างที่ดุร้ายยังไม่ได้ฝึกนะ พระนาง มาริกาเทวีก็ทรงรู้ว่าจะเอาช้างที่ดุเชือกหนึ่งที่เหลือเนี่ย ไปยืนถือฉัตร กั้นให้แก่ภิกษุรูปใดโยม พระราชาก็ตรัสว่า เราจักเอาช้างยืนณที่ไหน พระเทวีก็ทูลว่ายืนณที่ใกล้ ของพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าองคุลิมาน พระราชารับสั่งให้ราชบุรุษทำอย่างนั้นแล้ว ไปยืนอยู่ใกล้ๆพระองคุลิมานโยม ลูกช้างสอดหางเข้า ในระหว่างขา ได้ปรบหูทั้งสองหลับตายืนอยู่แล้ว <laughs> โยม แทนที่จะเป็นช้างดุอาละวาดเหมือนอยู่ในโขลงในฝูงนะ พอได้มายืนใกล้ๆท่านพระองคุลิมานโยมเรียกว่าสงบ เจียมตัวเหลือเกินนะ สอดหางเข้า ในระหว่างขา เรียกว่าหูตกโยม ยืนก้มหน้าหลับตาอยู่นะ มหาชนแลดูช้าง ที่ทรงเศวตฉัตรเพื่อพระเถระเหล่านั้นด้วยคิดว่า นี้เป็นอาการของช้างดุร้ายชื่อเห็นปานนี้ ท่านพระองคุลิมานเถระย่อมทำได้ กิตติศัพท์ ความเก่งกล้าสามารถของท่านพระองคุลิมานก็ฟุ้งขจรไปนะโยมนะ เพราะว่าสามารถทำให้ ช้างตัวนี้ที่ดุร้ายเนี่ยสงบเสงี่ยมได้นะ พระราชาทรงอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยอาหารอันประณีต แล้วถวายบังคมพระศาสดากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิ่งใดเป็นกัปปิยภัณฑ์หรือเป็นอกัปปิยภัณฑ์ในโรงทานนี้ หม่อมฉันจักถวายสิ่งนั้นทั้งหมดแด่พระองค์เท่านั้นอ๋อ เครื่องครัวเครื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมนะที่ อยู่ในโรงทานของพระราชาเนี่ยที่ จัดทำอย่างใหญ่โตมโหฬารอลังการ ก็จะยกให้พระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยโยมสิ่งที่เป็นกัปปิยะนะ หรืออกัปปิยะก็ เรียกว่าถวายมอบถวายแด่พระพุทธเจ้าและก็ภิกษุสงฆ์เลย ทานที่พระนางมาริกาจัด ชื่อว่าอสทิสทานจัดในครั้งนี้เลยโยมยิ่งใหญ่มากจริงๆนะ เป็นทานที่ไม่มีใครเทียบได้ ในศาสนานี้ ก็ในทานนั้นแลทรัพย์ มีประมาณ14โกฏ เป็นอันพระราชาทรง บริจาคโดยวันเดียวเท่านั้น ก็ของสี่อย่างคือเศวตฉัตรหนึ่ง บัลลังก์สำหรับนั่งหนึ่งเชิงบาทหนึ่งตั่งสำหรับเช็ดเท้าหนึ่ง เป็นของหาค่ามิได้ทีเดียว เพื่อพระศาสดาอ๋อเรียกว่า ของที่มีค่ามากขนาดนี้ก็สามารถถวายกับพระพุทธเจ้าได้โยมเพื่อพระพุทธเจ้านะบูชาพระพุทธเจ้า ใครๆผู้สามารถเพื่อทำทานเห็นปานนี้แล้วถวายทานแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ได้มีแล้วอีก ไม่มีใครทำได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อีกแล้วนะ เพราะเหตุนั้นนั่นแลทานนั้นจึงปรากฏชื่อว่าอสทิสทาน ได้ยินว่าอสทิสทานนั้น มีแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยโยม ยิ่งใหญ่ มโหฬารใหญ่โตมากมาย ด้วยภาพที่โยมได้ฟังมานะมีช้างยืนถือฉัตรอะไรต่างๆมากมายเนี่ย พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมีหนึ่งครั้งครั้งเดียวเท่านั้นเองนะ สตรีเท่านั้นย่อมจัดแจงทานเพื่อพระศาสดาและ ภิกษุทั้งปวง อันนี้ก็ เป็นท่านบอกว่า คือผู้หญิงโยม นะสตรีเนี่ย เป็นผู้ที่สามารถจัดอสทิสทานได้นะด้วยอาศัยบารมีของสตรีหรือว่าปัญญาของสตรีโยม ใน ทุกๆครั้งที่มีอสทิสทาน ถวายแด่พระพุทธเจ้ามีภิกษุสงฆ์เป็นบริวารเนี่ย สตรีเท่านั้นจะเป็นผู้ที่จัดแจงทานในเรื่องของอสทิสทานนี้แม้ ปัจจุบันนี้แม้อดีตแม้อนาคต ก็จะเป็นสตรีเหมือนกันโยม ว่าด้วยลักษณะของคนดีคนชั่ว ก็อำมาตย์ของพระราชาได้มีสองคนคนหนึ่งคือการะ หนึ่ง ชุนหะหนึ่ง มีอำมาตย์สองคนนะโยมนะ บรรดาอำมาตย์สองคนนั้นกาละอำมาตย์คิดว่าโอ้ความเสื่อมรอบแห่งราชตระกูล ทรัพย์ประมาณ14โกฏถึงความสิ้นไปโดยวันเดียวเท่านั้นเสียดายมากโยม กาละอำมาตย์นี่เสียดายมากนึกตำหนิพระราชาในใจนะ ภิกษุเหล่านี้คือนึกไปถึงพระด้วยเนี่ยภิกษุเหล่านี้บริโภคทานแล้วจักไปนอนหลับ แกคิดไปไกลนะ โอ้ราชตระกูลฉิบหาย แล้ว เรียกว่าแกไปเสียดายทรัพย์ของพระราชาที่เอามา ถวายอสทิสทานในครั้งนี้โยมประมาณ14โกฏเนี่ย ห้องคลังหลวงกองคลังหลวงคงจะหมดเกลี้ยงแล้วล่ะอะไรอย่างนี้นะโยมนะ ส่วนชุนหะอมาตย์คือเพื่อนกันโยมกับกาละอมาตย์คิดว่าโอทานของพระราชา ก็ใครๆไม่ ดำรงในความเป็นพระราชา ไม่อาจเพื่อถวายทานเห็นปานนี้ได้ เขาก็ชมพระราชาโยม สำหรับชุนหะอมาตย์นี่ คนที่จะทำอสทิสทานได้จะต้องเป็นพระราชาเท่านั้นแหละคนที่ไม่ใช่พระราชาเนี่ยจะทำอสทิสทานไม่ได้ เขาคิดชื่นชม ในความดีของพระราชานะ พระราชาชื่อว่า ไม่ให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งปวงย่อมไม่มี ก็เราอนุโมทนาทานนี้อันนี้ชุนหะอมาตย์คิดนะ พระราชาทำบุญให้ทานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย จะไม่แบ่งส่วนบุญให้กับคนอื่นเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ก็เลยขอ อนุภาพส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนบ้างนะชุนหะอมาตย์เรียกว่า อนุโมทนาใหม่โยม บุญเสด็จพระการอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลของคนอื่นไม่อิจฉาตาร้อนนะ อันนี้ก็ถือว่าได้บุญไปโยม ทีนี้เป็นอย่างไรนะ ในที่สุดภัตกิจแห่งพระศาสดา พระราชาก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลนะทรงรับบาตรเพื่อต้องการอนุโมทนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะหลังเสวยพระกยาหารเสร็จแล้วนะ พระศาสดาทรงดำริว่า พระราชาถวายมหาทาน เหมือนให้ห้วงน้ำใหญ่เป็นไปอยู่ มหาชน ได้อาจเพื่อยังจิตให้เลื่อมใสหรือไม่หนออ๋อพระองค์ทรงดำรินะโยมนะว่าพระราชาเนี่ย ทรงให้ทานมากมายเหลือเกินเหมือนกับห้วงน้ำใหญ่ที่ไหลไปอยู่เนี่ย มหาชนเป็นจำนวนมากได้เห็นทานของพระราชาแล้วเนี่ย ยังจิตให้เลื่อมใสในทานของพระราชา บ้างหรือเปล่านะพระองค์ก็ทรงดำริอย่างนี้นะโยม มองดูเวลาแล้วนะ ก็ จวนจะหมดแล้วโยมเรื่องราวก็คงไม่จบ อย่างไรญาโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปอาระวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร